กราบเรียนท่าน นายกพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่เคารพ กระผมนายสมใจวิเศษทักษิณ ผู้อำนวยการโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร ในนามของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู นักเรียน ชุมชน และผู้ปกครอง ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ได้เสียสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองประจำปีการศึกษา 2557 ในครั้งนี้ สืบเนื่องเป็นประจำทุกปี โรงเรียนจะมีการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองเพื่อให้ผู้ปกครองเข้าใจ ระเบียบกติกากฎเกณฑ์ แนวปฏิบัติสำหรับลูกและหลาน ประการที่สองสิ่งหนึ่งที่เราประชุมก็เพื่อเป็นการสื่อสารความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชนโรงเรียนกับผู้ปกครองแบบนี้ ได้เวลาสมควรขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครูนักเรียน ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานมอบเกียรติบัตรครูดีศรีจตุ ครูดีที่ไม่มีวันลา นักเรียนที่เรียนดี นักเรียนที่มีห้องน้ำห้องนอนห้องครัวบริเวณบ้านเป็นแบบอย่าง และมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนม.ต้นขอกราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
ครับเมื่อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกดีใจ ตันว่าที่ได้มาโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคารนี่ดีใจดีใจครับได้มาเห็นผลงาน เมื่อนี้ถือว่าได้มาชมผลงานของเด็กน้อยนักเรียน และ ได้มาเห็นผลงานของโรงเรียนภายใต้การบริหารงานของท่าน สมใจวิเศษทักษิณเพราะฉะนั้นผมอยากกราบเรียนว่านั่นคือ แบบอย่างที่ดีและรางวัลที่ท่านผอ.เราให้ก็คือรางวัลประกวดความสะอาดความเป็นระเบียบความมีวินัยให้ผู้ไปประเมินฮอดบ้าน เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าโครงการเยี่ยมบ้าน โครงการเยี่ยมบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ หนึ่งต้องการให้ครูได้ไปเห็นความเป็นอยู่ของเด็กน้อย ความเป็นอยู่ของแต่ละครอบครัวเป็นไดว่าเด็กน้อย นักเรียนมันมีความ ทุกข์ยากลำบากแบบใดมีปัญหาแบบใดที่ได้เอามาแก้ไข เพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นวันพบผู้ปกครอง เป็นอย่างสาเหตุที่ทางโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคารเชิญพวกเขามามีวัตถุประสงค์อีหยัง มีวัตถุประสงค์อีหยังแล้วพวกเขานี่เสียสละเวลามานี่เพื่อไผ เฮ็ดเพื่อไผปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาที่มาโรงเรียนมื้อนี้เพราะอีหยังเพื่อเวียกเพื่องานเพราะอีหยังเพราะว่าการศึกษาที่จะเฮ็ดให้เด็กน้อยลูกหลานของเฮาเกิดผลสัมฤทธิ์มีมาตรฐานและคุณภาพทางการศึกษานั้น จะต้องร่วมมือกันก็อยากกราบเรียนว่าความร่วมมือเป็นเรื่องสำคัญ นะครับในการจัดกระบวนการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนได้ใส่ใจลูกหลานนะครับใส่ใจ นะครับ ลูกหลานมื้อนี้มันตัวน้อยๆเฮา ให้การศึกษาเรียนรู้อบรมให้เป็นคนดี ในอนาคตเขาใหญ่ขึ้นมาเขามีอาชีพมีงานทำเขาก็จะกลับมาดูแลเฮา ตอนเฮาเฒ่าเฮาแก่ไปเขาก็สิมาดูแลเฮา นะครับอันนี้เป็นเรื่องสัจธรรมเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เพราะฉะนั้นก็อยากกราบเรียนว่า โรงเรียน จตุรมิตรวิทยาคารแห่งนี้ผมได้เห็นความเจริญเติบโตความงอกงามของผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูและผู้ที่ให้การสนับสนุนก็คือคณะกรรมการสถานศึกษา และก็พี่น้องประชาชนทั่วไปให้การดูแล ร่วมมือร่วมใจเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานของเราครับในโอกาสนี้ขอครับอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติจงประสบแต่ความสุขความเจริญจิตปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ